มาครับกองเชียร์รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยน้อง
อ่าครับผมต้องขอบคุณครับยางโตโยต้าครับผมโช้คอัพ Explorer Extreme Performance ครับผมรถยนต์ Isuzu The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลกครับน้ำมันเครื่อง พี ที ที Lubricant ผลิตภัณฑ์ WTECH พระเบรก NEXZTER และ Akana CarbonWizard และกิฟบายต่อสยามครับ
ขอบคุณครับ ป้าย Formation Lab ครับ
เอ อ เอาครับกองเชียร์ซูเปอร์พิกกองเชียร์สิบเจ็ดนะหนึ่งประสิทธิ์การยางครับผม วันนี้
คุณเอกท่าข้ามบอกอะไรเชียร์ทุกคันเลยฮะ
เชียร์ทุกคันเลยครับผม
ดูฮะเห็นไหมสติกเกอร์เขาจะมีสติกเกอร์นะ ที่ที่ข้างด้านหน้ารถเนี่ยที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตั๋วไป
Road to อุตรดิตถ์นะ
Road to อ่าใช่เราจะไปอุตรดิตถ์กันนะครับยังไงฮะพี่น้อง ชาวอุตรดิตถ์นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ สองถึงสี่ พฤษภาคมนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าสนามเฉพาะกิจนะเป็นสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหักนะครับ
ครับผม
เราจะ พาทุกคนไปเที่ยวเมืองอุตรดิตถ์นะฮะ เราจะมีอะไรนะข้าวพันผักเมืองลับแล
ข้าวพันผัก
อ่าเมนูเมนเมนูนี้นะเดี๋ยวลองไปชิมกัน
อ่า
นะฮะถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นทุเรียนลองกองลางสาดนะครับ
อืม
นะฮะและมันมีประวัติอย่างหนึ่งนะอันนี้ไปรู้มาคุยกับพี่บุญธรรมว่า ถ้าไปเมืองลับแลเนี่ยนะไปเที่ยวอุตรดิตถ์เนี่ยนะเป็นเมืองที่ห้ามพูดโกหก
อืม
อ่าเขาบอกเลยเป็นเมืองเนี้ยห้ามไปพูดโกหกนะเขาจะเขียนติดป้ายไว้เลยนะที่ทางเข้าเมืองเลยนะ
ห้ามพูดโกหกเลย
ห้ามพูดโกหกนะครับเขาบอกว่าเมืองลับแลเนี่ยเหมือนเมืองแม่ไม้
เออ
อ่ะงง
งงครับ
นะ
<laughs> อ่ะขยายความหน่อยพี่
คุณผู้หญิงฟังไว้นะเมืองลับแลเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเมืองแม่ไม้เพราะ
อ่า
เพราะเมืองนี้เขาห้ามพูดโกหก อ่ะ
อ๋อ
เพราะผู้หญิงยอมอยู่อย่างไร้คู่ดีกว่าอยู่กับผู้ชายที่พูดโกหกครับ
โอ้โหเธอ
เป็นไงนะฮะ
เจ็บจี๊ด
เป็นไงฮะไอ้พวกตากล้องฟังไว้นะฮะ
เออฟังไว้อย่าโกหกครับผม
เมืองแม่ไม้เนี่ยครับมีประวัติอย่างนี้นะเขาห้ามพูดโกหกนะไอ้พวกโอบีฟังไว้นะ
เออ
เพราะผู้หญิงยอมอยู่อย่างไร้คู่ดีกว่าอยู่กับผู้ชายที่พูดโกหก
โอ้โห
วงเล็บ โอ บี
ระระบุชื่อได้ไหมครับ
โอ้ยผมไม่ได้พูดว่าผม โอ บี
<laughs> โอบิรวม
คุณจะมาฟ้องผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกใครผมบอก โอ บี เออ เป็นไงฮะ
ๆเออเออ
ประวัติเมืองนี่ผมสืบมาเลยนะฮะ
แต่บ้านของโอบีในส่วนใหญ่อยู่นู่นหมดเลยนะ <laughs> เขาว่ากลับบ้านเกิดกันนะครับผม
แล้วฮะ อ๋อเหรอฮะเกิดที่ไหนฮะ
เขาเกิดอุตรดิตถ์ครับผม
อ๋อนึกว่าเกิดที่โรงพยาบาล
แม่
เอามาฮะ <laughs> เออผมชื่อชีวิตต้องป๊อป <laughs> อ่ามาครับมาดูความสนุกนี้รุ่นนี้ครับซุปเปอร์พิก
สิบสอง รอบสนามครับผม
กองเชียร์บานเลยฮะไทยวัสดุมาแล้วไทยวัสดุมาแล้ว โอ้ยคนดูอย่าลืมเชียร์กดไลค์กดแชร์เยอะๆครับสามร้อยคนแล้วอ่ะ วันนี้ที่เห็นเยอะสุดแล้ว มันปิดกั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป Racing Car Thailand Channel นะครับผม
อันนี้บอกเลยว่าปิดกั้น ใช่มันปิดกั้นเยอะมาก
เอาผมและสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขัน Isuzu Unlimit Cup ครับผม สิบสอง รอบสนามเท่านั้นสุรชัยเพ็งพองกับสมรมะประเขอยู่ในฐานะคู่แชมป์กันทั้งคู่ครับตรงนี้ครับผม
มาแล้ว มาแล้วหนึ่งก็ขึ้นมาแล้ว
เอาพัฒดลก็มาครับผม
มาแล้วพัทดลมาแล้วบ่อวินมาแล้ว อ่ะให้เขาหาตำแหน่งกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมให้เขาหาตำแหน่งกันแป๊บหนึ่ง ข้างหลังนี่เขา bonus track ไม่ต้องไปสนใจมาก
แล้วแท็กเข้าชิวครับผม
พวกนี้พวกแก๊งชิวนู่นหัวหัวฮะห้าคันแรก
ดูครับผม
จับตาดูให้ดี
แปดเก้ากับเก้าผมสุรชัยเพ็งพองกับไซมอนสมรมะประเขครับต้องดูคู่นี้ครับจับตาดูให้ดีๆครับผม
ไทยวัสดุนะ มาแล้วครับดูโหยพี่ไซมอนเอาแต่วันเลยฮะ ไทยวัสดุ ซุปเปอร์พิกลอยหนีมาสำเพ็งอยู่ตรงนี้หนึ่งประสิทธิ์การยาง
โอ้โห โดยพัฒดลและน้องพีพีเอา
เฮ้ย โอ้โหพีพีไม่ธรรมดานะเนี่ย
เอาพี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 อยู่กับกลุ่มพัฒดลเนี่ยนะครับผม
อืม
เออ
สิทธิ์พี่สิทธิ์น้อง สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องพัทดลนะ อ่ามาดูตรงนี้ครับตอนนี้ไซมอนสมรมาประเขใกล้เข้ามากับ
สุรชัยเพ็งผ่องฮะ
สุรชัยเพ็งปองแล้วนะครับ
เอาครับ
ดูกัน ดูกันยาวๆไปอีก
สิบสองรอบแบบนี้
สิบสองรอบนะเพราะว่าเราก็ ดูไปเรื่อยๆบางทีไปหาจุดจังหวะที่มันตื่นเต้นนะฮะไปแล้วตอนนี้ไทยวัสดุก็ไล่เข้ามา
โอ้โห กดดันหนักน่าดูเลยครับพี่ป๊อป
แรงครับต้องบอกว่าแรง
แรงทั้งคู่ฮะ
นะครับต้องบอกว่าแรงนะคู่หน้าเนี่ยเขาลุ้นแชมป์กันอยู่สุรชัยเพ็งผ่องกับสมรมาประเขห่างกันไม่กี่แต้มเองคุณผู้ชม เอาแล้วครับไปยาวๆแหมต้องบอกว่าอากาศดีนะ โอ้โห
อุ้ยไฟแลบเลยครับผม
ไฟลุกกันเลยทีเดียวฮะมันเดือดขนาดไหนนะมันร้อนแรงจริงๆ
เออ โยนร้อยอากันมาในจังหวะนี้ครับผมดูครับไซมอนสมอร์บาเบเคครับในช่วงจะขึ้นช่วงชิง เอส หนึ่ง ได้หรือไม่ครับผม
มันยังไม่ลายมันยังไม่ลายใจเย็น
เออ
จุดแตงเนี่ยเห็นอยู่เดี๋ยวก่อนใจเย็นไล่กดดันไปก่อน ไล่ให้เอเอ้
โอ้ยมีการปะทะกันเล็กน้อย
ย side by side side by side เอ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 ยกก่อนเอบอกโอ้ยกก่อนยกก่อน
เอาครับผม โอ้โหไฟท้ายครับ
เพราะจริงๆเอเข้ายังไงก็ก็มีคะแนน get ไหมถ้าจะไปออกเลยไม่คุ้มคะแนนนำอยู่อะ
ครับผม
นึกออกไหมต้องค่อยๆวางแผนวางแผนอย่าไปบู๊ด้วยโอ้โหต้องที่หนึ่งทุกสนาม
ครับผม
นึกออกไหม จังหวะนี้ครับแทงลึกเดี๋ยวดูนะ เข้านี่แหมจังหวะจะเปิดแล้วครับ
อืม
แต่เอเห็นแล้วเอ้ยหลีกเลี่ยงปะทะดีกว่า ถ้ามันออกไปอย่างเงี้ยมันพะโล้หกมันไม่คุ้ม
ครับผม
นะมันมีอีกหลายรอบอ่ะฟาอีสมีหลายรอบใช่แล้วก็
เหลืออีกเป็นสิบรอบอะครับผม
คือคะแนนนำเนี่ยวางแผนดีๆนะเข้าที่สองก็ก็นำได้ นะฮะ เอาละสลัดไฟท้ายทิ้งเลยฮะเตรียมสั่งอะไรใหม่ด้วย
โอ้โห
ไปละไปไล่ต่อเห็นไหม
อ่าไล่เบาไล่เบา
อ่าไล่เบางี้ดีดิเบาด้วยเออเบาไปอีกหนึ่งดอก
เออ
เอาละครับตอนนี้ สมอมาบาเขขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
และเอเป็นคนไล่ล่าบ้างครับผม
ล่ามั่งผัดกันผัดกัน
ดูครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆหนังหนังบูบอกเลยอันนี้ดราม่าแน่นอนหนังบู ไปเรื่อยๆอ่าดูสุริชัยเพ็งพองเอาใน
เอาเลย อุ้ยแล้วท้ายออกเล็กน้อยแต่ว่ายังก่อนครับผมตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห
มันแค่สองรอบอะยังเดือดแล้วอะนะ นะแค่สองรอบเอง มันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะครับคุณผู้ชมครับใจเย็นครับนั่งรถไปด้วยกันฮะขึ้นกระบะท้ายตามดูด้วยกันฮะคันหน้านี่ไทยวัสดุคันหลังนี่ซูเปอร์พิกฮะ จ็อบมนตรีจ็อบเพื่อนรัก เออจ็อบเพื่อนรัก
ได้ข่าวว่าตอนนี้หมายเลขเก้าโดนธงขาวดำแล้วนะครับพี่ป๊อป
เดี๋ยวจะไม่เห็นเลยเดี๋ยวรอดู เราก็ไม่รู้ ให้เขาขึ้นภาพมา
อ่าเป็นการ <laughs> เป็นการเตือนมารยาทครับผม
อ้าวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เออเข้าไปแล้ว เอาแล้
โอ ยมาครับผมมาครับเอเข็นบ้างครับผมเอเข็นบ้าง
้วโอ้โห โอ้โห เอไล่ฮะเอไล่
นครปฐมครับเจอบุรีรัมย์ครับผมเอาไงดีครับผมโอ้โหข้างหน้า เอส หนึ่ง เบรกพร้อมกันเป๊ะครับผม
อี เฉียวกันไปฮะโอ้นิดเดียวใจหายแวบเลย โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆมีพรุ่งนี้อีกรีวิวกี่รอบเอง อย่าใจร้อน
โอ้ย และเอเอานอกตัดเข้าในได้ไหมพี่ไซมอนยังไม่เปิดครับผม
ไม่ได้เปิดอยู่แล้วครับจังหวะนี้มันไม่มีช่องว่างเลยแล้วไฟ มันไม่มีช่องว่างจริงๆฮะ
โอ้ เป็นไงครับพี่ปอสามรอบผ่าน โอ้โหความมันในรุ่นใหญ่ของปิกอัพเนี่ยสนุกจริงๆครับผม
ฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาวิ่งเท่ากันเป๊ะครับพี่ป๊อปหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง
ว่า เหรอ
ครับผม
โหเร็วนะ โหหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งหนึ่งครับปิกอัพครับผม
สุดๆอ่ะ เอาละครับตอนนี้สุริชัยเพ่งพองครับลองออบโอบนอกบ้างแล้วจะแทงในตัดเข้ามานะครับ ได้หรือไม่ยังไม่ได้ครับทำให้ ไซมอนครับขยับออกไปได้อีกนิดนึง ร้อยอาร์นี่โจนมาเต็มๆตรงนี้นี่ ต้องบอกว่าที่สุดจริงๆอ่ะ มั่นใจสมรรถนะช่วงล่างจริงๆอ่ะโยนเข้าไปเต็มๆเลยนะโค้งเดีย ดูดิครับ
ค่อยๆชิดกันเข้ามาครับผม
นวดไปเรื่อยๆใจเย็นนวดไปเรื่อยๆบอกงี้ต้องดูว่าใครจะพลาดก่อนกัน นะฮะ พยายามปิดลายอยู่เนี่ยเนี่ยครับไทยวัสดุนี่คือพี่ไซมอนนะสมรมาปะเขข้างหลังนี่ซุปเปอร์พิกครับโอ้โหเบรกที
โอ้ย
ล็อกกันเลยทีเดียวครับ ตอนแรกว่า สะบัดสะบัด
เล็กน้อยครับเล็กน้อยยังอยู่ในเกมครับผมไล่กันต่อครับผมและสะบัดต่อโอ้โห เอาครับ ยังไม่เบาครับผมคู่นี้ ส่วนข้างหลังนี่มีสุนันท์เงียมผักแว่นตามมาเรื่อยๆครับผม
ดูอย่างหลังห่วงห่วงแล้วก็มีนิพนธ์โคศรีเนาะอยู่ข้างหลังอีกเอาแล้วจังหวะนี้
อ่า อุ้ย
เฮ้ยโหยเอเกือบไป เกือบจะขึ้นในฮะแต่ไม่ได้ฮะเพราะว่า speed มันต่ำกว่านะฮะพอเวลาเขาเลี้ยวไปแล้วเนี่ยไซมอนได้แต่ตอนนี้
และ เอเข้าใน
จะเอาคืนไซมอนไม่ยอมฮะเป็นหมัดต่อหมัดเลยนะเนี่ยฟาอีท
ยังก่อนนะผม แรกครับผม <laughs> ถ้าเป็นมวยนี่ก็
ถ้าเป็นมวยยังไงฮะ แลกกันเลยใช่ไหม
เออเคาะระฆังก็ใส่กันเลยครับผม
โอ้โหนี่แลกหมัดกันเลยนะดูดิ
เออ โอ้โห
โอ้โหซุปเปอร์พิกครับซุปเปอร์จริงๆฮะ ลองดูครับว่าจะทวงตำแหน่งคืนได้หรือไม่อันดับหนึ่งสองตรงนี้เขาลุ้นแชมป์ประจำปีกันครับคุณผู้ชมครับเขาลุ้นแชมป์ประจำปี เพราะฉะนั้น องศามันจะเดือดหน่อยนะคู่นี้ นะคุณวรพจน์บอกว่าซุปเปอร์พิกแปดสิบเก้าสู้ๆ โต๊ะโต๊ะกลางบอกว่าไง
ใจเย็นๆน้องแปดเก้าเอ
อ่าเป็นไงเราทีนี้พี่พี่เดี๋ยวเวลาพี่ขับก็ใจเย็นจังอะเอาเป็นไปสอนเขา แหมโต๊ะกลาง
โอ้โหเอครับกดดันหนักหน้าดูครับผม ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณหกรอบสนามเข้าแล้ว
เหรอเฮ้ยไวจัง
ครึ่งทางแล้วนะผม
ครึ่งทางแล้วเหรอเอาแล้วครับลึกลึกแล้วเลี้ยวได้ไหม
อุ้ย ลึกไหมลึกสุดใจลึกสุดใจครับผมยังก่อน้
ยังไม่ได ยังไม่ได้แต่ตอนนี้แหละตรงนี้ เอ่อถ้าเราดูนะพี่เอเนี่ยพยายามเอาตรงนี้หนึ่งจุดแล้ว นะครับที่เราเห็นนะ พยายามจะใช้จุดนี้นะครับเอาจังหวะเลี้ยวเข้าในให้ได้ ทำมาสองครั้งแล้วนะยังไม่ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในช่วงบริเวณ โค้งยูเทิร์นฮอนด้ากลับมานะ
อ่าก่อนเข้าทางตรงนะผม
ใช่เดี๋ยวลองดู นั่งไปด้วยกันสังเกตด้วยกันนะว่านักแข่งเขาจะ เลือกจุดไหนนะครับ เพราะ เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ไปได้ตัวรถมันไปได้ เห็นไหมฮะปึ๊บปิดมาปั๊บอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดนี้ว่าพี่เออ่ะจะเอาจุดนี้ไหมจุดที่ ที่มันจะโอบให้ได้มากที่สุด ยังครับยังทำไม่ได้ครับ ต้องต้องใจเย็นนะนักแข่งใจร้อนไม่ได้นะมีหลายรอบนะ
ไม่ได้ครับผมไม่ได้
เออก็เกาะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เออ รอจุดที่
ถ้าคันหน้าเขาพลาดเมื่อไหร่อ่ะพายิตอืม
เมื่อกี้หลายๆรุ่นเราก็เห็นแล้วนะรอบสุด่ท้ายเอาแล้วพีเอเปิดอีกทีครับผม
ใช ใช่
พยายามกดดันไปเรื่อยๆครับผม
นักแข่งในรุ่น โอ พี ติด transponder เวลานี้ โอ พี โอ เค หนึ่ง สอง ไปเลยติด transponder เวลานี้ เอาแล้วครับเอามาอีกจอกหนึ่งครับเอเอาให้สุดทางเลยครับโอบนอกไปใช้
เอาครับ
high speed ใช้ high speed side by side side by side ไม่ได้ครับโอ้โหไทยวัสดุ
โอ้โห
ปาดหน้าปิดประตูทางแซงไปเลย เริ่มเตือนแล้ว เริ่มเตือน
ว่าผมใกล้ถึงแล้วนะพี
ผมมาแล้วนะพี่พี่เริ่มเห็นผมทางประตูกระจกแล้วนะกระจกด้านข้างพี่เห็นผมแล้วนะ
่
ห้ารอบครับคุณผู้ชมห้ารอบใครเป็นกองเชียร์ซูเปอร์พีครับพิมพ์มาเยอะๆครับใครเชียร์พี่ไซมอนครับพิมพ์มาเยอะๆครับเบอร์เก้าหรือแปดเก้าฮะตอนนี้ฮะ มีแปดเก้ากับเบอร์เก้าแล้วครับ ที่เรียกว่าสูสีและแชมป์ประจำปีอยู่ตรงนี้ครับเหลือเพียงไม่กี่รอบเลย นะฮะมนตรีดีเซลจ็อบเพื่อนรัก อยู่ตรงนี้แหละครับเอาละแปดเก้าเริ่มพิมพ์มาเยอะเหมือนกัน
ครับกองเชียร์แปดเก้าต้องเอาครับผมในจังหวะนี้เหลือประมาณน่าจะสี่รอบแล้วผม โอ้โหตรงนี้พัฒดลแซ่เตียวอยู่กับนิพนธ์โคศรีแล้วก็อูน้องพีเหรอครับ
อ่า อ้าวแล้วน้องพีเหรอโอ้น้องพีขึ้นมานะครับไม่น่าเชื่อเลย
โอ้
อีเอ่อลิลลี่ชัยกุลนะครับทายาทของพี่น้ำ น้องพีครับ
ดูครับ
เอาแล้วนิพนธ์คชศรีหนึ่ง
การกลับมาครับผม
หนึ่งประสิทธิ์กัญญาตอนนี้ติดอยู่ที่
พัฒดลครับผม
โอ้โหเด็กบอวิน เหมือนทีมแบบแหมรุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่เอาหน่อยครับผม
อ่าให้น้องนำไปเลยน้องไปเร็วๆมาแล้วโอ้โหหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยแซงได้ไหม้
โอ้โห โอ ย
เรียบร้
เรียบร้อยครับผม
อย จังหวะนี้ครับพัดก็หลีกเลี่ยงการปะทะตัวเองก็เข้าลึกด้วย ผ่านไปได้ครับผ่านไปได้
อ่า
อ่ะนิพนธ์คชศรีมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เอากลับมาที่กลุ่มผู้นำครับหนึ่งกับสองครับตรงนี้ครับ
อ่ะดูจุดเนี้ย
ผมบอกเลยว่าและมันเป็นจุดไฮไลท์พอดีครับพี่ป๊อปเอยังไงครับเข้าถึงหรือเปล่าครับผม
สองรอบแล้วสามรอบแล้วยังไม่ได้เดี๋ยวต้องหาใหม่
อืม
หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอแต่ขอโทษนะครับว่าพี่ไซมอนนี่ไม่ธรรมดาครับ
พี่แตงมอนก็
ไม่ธรรมดา
อาจารย์เหมือนกันนะผม
เอาอาจารย์นี่แหละฮะอาจารย์หนึ่งคนเลยแล้วฮะ
เออ
ซุปเปอร์พิกยังไงดี จะงัดตำราไม้ไหนดีฮะ
เรียกว่าจ๊อบต้องโทรสั่งการจากของห้าแล้วล่ะจ๊อบ
จ๊อบจ๊อบบอกว่าโอเคเพื่อนเพื่อนขับไปก่อน
เพื่อนประคองก่อนเพื่อน
เพื่อนประคองเพื่อนประคอง เฮ้ยวางแผนดีๆไงที่สองก็ไม่ได้แพ้นี่เพราะมีคะแนนสะสมนะ
ยังมีพรุ่งนี้ต่อครับผม
เออถ้าอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีลุ้นถึงพรุ่งนี้คอยดูดิฟาอีทถ้าอย่างเงี้ยนะ ถูกว่า ผลคะแนนรวมมันอยู่ ใช่ไหม โอ้งี้เดือดงี้เดือด ได้ใช่ไหม คลาน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยืดออกมาแล้วเหมือนสุรชัย เบารถมีปัญหานะในช่วงสับเกียร์เมื่อกี้เหมือนสะอึกไป
เป็นไปได้ครับพี่ป๊อป
เหมือนสะอึกไปแล้วก็ก็ประคองอย่างนี้ก็ได้นะเอถ้าว่าความเป็นเป็นจริงนะถ้าสมมติว่าเราเขาเรียกอะไรเอา
โอเคครับผม มีคะแนนแล้ว
อืม
อ่า ต้องรักษาตำแหน่งไว้
ใช่ฮะ เอาละครับอตอนนี้ทำให้ไซมอนครับสมรบ้านเข ยืดออกมาได้เยอะนะครับแล้วก็ สุรชัยเพ็งผ่องครับ อันดับสองห่างๆนะฮะ เอาอย่างนี้สนุกสิครับคุณผู้ชมถ้าพรุ่งนี้นะ แบบนี้นะสนามส่งท้ายนี่เดือดแน่ๆ นี่ใครเอ่ย
อันดับที่สามครับเจ็ดสิบห้าสุนันท์เงียมผักแว่นครับผมเวลาที่ดีที่สุดของเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพี่ป๊อป หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับผม สำเพ็งช็อปครับผม
ร้ายกาจ
ตู่บางมดส่งเข้าประกวด
อ๋อเนี่ยแหละฮะตู่บางมด
เออ
อ๋อ ดูครับสำเพ็งช็อปครับ King Performance นี่ King Performance
รู้เลยใช้แบรนด์อะไรนะเออ
นะ ไม่เห็นเลยนะมอน้ำมออินเตอร์เนี่ยเบิ่มเลยนะ ไม่น่าจะมีปัญหาละตอนนี้ผมมองว่าเขาปิดเกมกันแบบนี้แหละแล้วพรุ่งนี้ มันมี reverse grid ไหม
มีครับพี่
อืมเพราะฉะนั้น เอก็วางแผนว่าพรุ่งนี้พี่มาตามหลังผมแล้วกัน
เป็นการ rolling นะครับต้องช่วงชิงจังหวะอีกครับผมเออหนึ่งถึงห้าครับผม
ใช่ ไอไอช่วงจังหวะออกตัวพี่ไม่ว่าเท่าไหร่เพราะว่าพวกนี้เขาเขาแรงแล้วเขาเก๋า แต่เขาเนี่ย พอเอนำที่ไซมอนไง
ใช่ครับผม
มันก็จะทำให้การแซงเกิดขึ้นลำบากอันนี้ต้องวางแผนแล้วพรุ่งนี้เรามาดูหนังชีวิตยาวๆกันดีกว่าผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะ
บทชีวิตแน่นอนครับผม
มันมันสังหรณ์ใจว่าเลสเนี้ย เดือด
ต้อง
มากๆเพราะมัน
ต้องมันแน่นอนครับผม
มันชิงแชมป์ประจำปีแล้วอ่ะถ้วยประจำปีอ่ะมันไปตัดสินสนามพรุ่งนี้เลยอ่ะเพราะคะแนนห่างกันอยู่แค่นั้นเองแม่ เอาครับตอนนี้ final lap แล้วนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับเก่งอย่ารถเก๋ง โอ พี นะครับโอเคโอเคหนึ่งโอเคสองปากทางพิษได้เลย ผมบอกว่ามืดเร็วนะ นี่ครับพัฒดลครับ มาติดเจอกับไทยวัสดุ เปิดให้แล้วครับรถมีปัญหาครับบ่อวิน เรียบร้อยจบตามนี้ครับคุณผู้ชมครับจบตามนี้
ก็เรียกว่ามีได้ข่าวมาครับจากที่พี่เอยกนะครับผมก็เรียกว่าพี่เออาจจะทราบผลเรื่องการปรับอันดับอะไรหรือเปล่าครับเลย
อันนี้ตอบไม่ได้ครับให้เป็นนายสนามแล้วกันครับเราไปวิเคราะห์ก่อนเดี๋ยวผิดพลาดแล้วโดน
ใช่
แล้วเราเป็นผู้บรรยายต้องให้เป็นลายเส้นออกมาที่นายงเคยบอกเสมอนะฮะเดี๋ยวผมช่วย เอาครับตามนี้ครับ เรียบร้อยอ่ะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันแล้วกันนะครับไปรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ The Winner ตรงนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับเป็นพี่ไซมอนสมรรัตน์เขนะครับในภาพนะครับ ก็ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผลยังเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับมันต้องมีลายเซ็นจากนายสนามมานะฮะว่าทางการจะเป็นอย่างไรแต่เราเห็นตรงนี้เราเห็นจากการถ่ายทอดสดพร้อมกัน